ทำใบอ่ะให้มันเล็ก
ครับ
วิธีการทำใบให้เล็กมันก็จะมีวิธีของมันเนี่ยเห็นไหมใบมันจะเหลือเล็กแค่นี้เอง
เออ อ๋อ
แทนที่มันจะใบใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เราฉีดยาปุ๊บใบมันจะเหลือเท่านี้
อ๋อ
แตกมาได้แต่ให้เหลือใบเล็ก
เหตุผลก็คือไม่ให้มันแย่งอาหารนั่นเอง
ใช่ไม่งั้นมันก็ดึงไปหมดอ่ะ
อืม อืม
มันจะตั้งเห็นไหมคุณเอกเห็นใบมันตั้งไหม
ครับ
เนี่ยมันจะออกดอกแล้วนะถ้ามันแรงปุ๊บมันออกเลยนะ
อ๋อสังเกต
เห็นไหม
ใบคือถ้ามันตั้งขึ้นมา
คุณเอกสังเกตไหมว่าใบมันตั้งใบมันชี้อ่ะ
อ่า อ่าฮะ ใบมันชี้
ใบมันจะชี้หน้าเรา
อ่าฮะ นี่คือถ้าเกิดอากาศแล้งปุ๊บนี่มันพร้อมออกดอกละ
ใช่แล้วเขาบอกว่าวันที่20กว่าเนี่ย วันนี้ที่ไหน10
วันนี้วันที่10ครับ
ตอนเนี้ยเราก็ต้องประคองมันไว้ว่าไม่ให้มันแตกใบอ่อนให้ได้
ตัวเองจะแตกใบอ่อนนะเขาอยากได้กินทุเรียนเร็วๆ
ต้องมานั่งลูบลูบมันไว้
<laughs> เอออย่าแตกใบอ่อนนะแตกลูกนะ
เนี่ย เห็นไหมมันกำลังจะขยับตัวขยับตัวต้นนั้นนะ
เออ
แต่เราต้องทำยังไงให้ใบมันเล็กให้ได้เนี่ย
เออ
พอมันบานมาปุ๊บก็ต้องแก่เลยอ่ะ
เออฮะ
เห็นไหม
เออฮะ นี่ความละเอียดอ่อนแล้วก็
มันเยอะ
การเอาใจใส่แล้วขั้นตอนมันเยอะมาก
ใช่
มันไม่ใช่ง่ายกว่าจะได้กินลูกนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เขาที่เป็นลูกค้าอย่าขอร้องเถอะอย่าต่อเลย
เพราะราคาเราไปตามเหตุผลอยู่แล้วตามเหตุผลนะฮะตามเหตุผลอยู่แล้ว
ปีนี้ขายโลเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ปีนี้จะขายกันโลเท่าไหร่
ขายโลเท่าไหร่อ่ะ โลละ10 ขีด พอไหม
ที่ผ่านมาขายโล500อ่ะ
ยังไงให้ออกดอกออกลูกก็คือต้องทำให้มันเหมือนรู้สึกว่ามันจะตาย
อ่า ใช่
นะก็ลมควันแม่งซะเลย
ใช่ใช่
นะฮะ
นี่เขาเรียกแตกใบอ่อน
คือ เออนี่เห็นไหมเพิ่งเห็น
นี่เราก็ต้องเร่งใบแก่
นี่
อันนี้คือที่ผ่านมามีแมลงลงด้วยนะฉีดยาไปแล้ว
ผลนี่ถ้าเจ๊งเลยนะครับถ้าเกิดช่วงออกดอกแล้วแตกใบอ่อนนี่
ร่วงหมดถ้าเป็นมูนี่ต้องตัดใบทิ้งหมดเลยนะ
นะ ต้องตัดเลย
ใช่คลิปเนี่ยทุกต้นเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาออกลูกเนี่ยตัดใบออกหมดเลย
โอ้โห มันอะไรที่มันยาก
คิดดูดิ
ยากไม่ง่าย
อันนี้มีประมาณ100ต้นก็ตัดทั้ง100ต้น
จ้ะ ครับผม
แต่คนที่มีพันต้นเนี่ยเขาต้องทำยังไงก่อนมันจะยากยังไงถึงจะเอาลูกมันอยู่
อืม
เออ